วัฏฏะนี่มันแปลว่าวนนะ ก็คือมันเป็นลูปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรซ้ำไปซ้ำมา ก็คือ ประพฤติวัดนะ อย่างตอนที่ เราไปวัดป่าเห็น เขาทำข้อวัด ก็คือ ทำอะไรที่มันซ้ำๆเดิมมาเลยเรียกข้อวัด มีทำความสะอาดบริเวณวัดทุกวัน อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เรียกข้อวัด แต่ข้อวัดก็ไม่ได้มีเฉพาะแต่ พระเท่านั้นแหละ อันที่เราทำอะไรซ้ำๆทุกวันทุกวันก็เรียกข้อวัดนั่นแหละ อย่างถ้าเราได้ เจียดเวลาช่วงเวลา ตอนเย็นหัวค่ำแบบนี้ ได้มาทำสมาธิ ได้มาเข้าสมาธิทุกวันทุกวัน มันก็เรียกว่าเป็นข้อวัดเหมือนกัน แล้วข้อวัดที่มันดีก็เป็น เรื่องจำเป็นนะ เพราะ ข้อวัดเนี่ย ที่ดีมันก็ เป็นการฝึกหัด จิตใจของเราฝึกหัดปฏิบัติของเรา ซึ่งถ้าเราได้ทำกิจกรรมอันนี้ทุกวันในช่วงเวลานี้ทุกวัน มันก็ เป็นเรื่อง กิจกรรมที่ดีนะเป็นกิจกรรมที่ดี เพราะฉะนั้นนอกจากจะมีวินัย ที่ พระ ก็คือมีกรอบข้อประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย ข้อวัดก็เป็นสิ่งจำเป็น มันก็เป็น เทียบเคียงได้ทุกที่นั่นแหละ นอกจากว่า เราจะต้องมีข้อประพฤติปฏิบัติคือระเบียบวินัยที่เราจะต้องประพฤติให้มันอยู่ร่วมกันในสังคมได้แล้วเนี่ย ส่วนเล็กน้อยที่ไม่ได้อยู่ในกรอบ แต่เป็นการ ฝึกหัดของเราเอง นั่นก็ข้อวัด เอาอย่างเช่น ฉันในบาตรเป็นวัด อันนี้สำหรับพระก็มี ก็เป็นหนึ่งในธุดงควัตร แต่สำหรับฆราวาสนี่ เราจะ ตั้งข้อวัดของเราขึ้นมาก็ได้ เป็นข้อวัดที่เป็นไปเพื่อการฝึกหัดขูดเกลากิเลส อย่างการได้มานั่งสมาธิ ในช่วงหัวค่ำ ก่อนที่จะเข้านอนแบบนี้ ถ้าเราทำได้ทุกวันทุกวันก็ขึ้นชื่อว่าเรามี ข้อวัดที่ดีในช่วงเวลานี้ ให้กับตัวเอง มันเป็นการใช้เวลาที่ ไม่ได้เป็นไปเพื่อ แต่ทางโลกแต่อย่างเดียว มันก็เป็นการใช้เวลา ที่มาดูแลจิตใจ เป็นไปในทางธรรมะ เป็นไปในทางเพื่อที่จะขูดเกลากิเลสออกไป เป็นการเสริมสร้างสมรรถภาพทางจิตใจ ให้เข้มแข็งขึ้น ดีขึ้น อย่างน้อยมันก็ได้เป็นการ ที่เราจะ มีแก่ใจ ที่จะเอาอารมณ์ที่มันสั่งสมมาใน ตลอดวันเนี่ย ให้มันได้เอาออกไปจากใจบ้าง ถ้าไม่ได้เอาออกไปเลยนี่โอ้ย ชีวิตมันอยู่ลำบากนะ และการที่เราได้มาทำความสงบ การที่เราได้มาพิจารณาเห็นโทษของกาม มันก็เป็นเรื่องที่ดีมาก ความดี หรือความเสื่อม มันก็มีได้กับทุกคนนั่นแหละ ถ้าเราประกอบเหตุ ดีอยู่เรื่อยๆ อยู่เนืองๆ มันก็พอเป็นเครื่องรับประกัน ว่าเราจะ หลีกไกลจากความเสื่อม แต่ถ้าใครเคย ดีแล้ว แต่ความมัวเมาประมาทในความดีของตน มัน เกาะกุมจิตใจ มันก็ทำให้ เป็นผู้มีความซุ่มเสี่ยง ที่จะเจอความเสื่อมได้แน่นอน ความเสื่อมเนี่ย มันเกิดได้กับทุกคน มันไม่ใช่จะเกิดเฉพาะกับคนที่ ยกตัวอย่าง อย่างเช่น เหมือนคนทำงานน่ะ ตอนแรกก็ มุ่งมั่นทำงานมีคนคอยช่วยเหลือใช่ไหม ธุรกิจต่างๆมันก็ดำเนินไปได้ด้วยดี มีคนคอยช่วย มีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยช่วย แต่เนี้ยมันชี้ให้เห็นว่าเรายังไม่ได้เดิน ไม่ได้ทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเราเอง 100% มีคนคอยช่วย มีคนคอยสนับสนุน มีคนคอยแก้ปัญหาให้อยู่ แต่ถ้าเราเห็นผลที่มันดี บริษัทมีกำไร พนักงานสมัครสมานสามัคคีกันดี มันก็ อาจจะทำให้เราประมาทได้เหมือนกัน ว่าเอ้ยเราบริหารได้อย่างดี ซึ่งบางทีเราอาจจะลืมไปว่า มันมีคนคอยช่วยอยู่ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอยประคับประคองอยู่ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นชื่อว่า เราสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างดีได้อย่างเต็มร้อย แต่ถ้าเรามีความเห็นว่าณทุกวันนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ก็ไม่ น่าจะมีเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆ เพราะทุกวันนี้มันก็ดี ถ้าเรามีความคิดอย่างนี้เนี่ยความประมาทมันก็ครอบงำละ ความขี้เกียจขี้คร้านก็มีละ ท้ายที่สุดก็อาจจะ หลงไปเพลิดเพลินกับ สิ่งมัวเมาอบายมุข เหมือนคนที่ ทำงานเหมือนในหนังเนี่ยทำงานดีแล้วก็เอาประมาทใช่ไหม ก็ ไป เที่ยวผับเที่ยวบาร์เยอะขึ้น มี บ้านเล็กบ้านน้อยเพิ่มขึ้น ไปเล่นการพนันบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นทางแห่งความเสื่อมทั้งนั้น แต่แน่นอนแหละมันไม่ได้เสื่อมวูบวาบ มันก็ค่อยๆเสื่อมไป มันก็ค่อยๆกัดกิน กัดเซาะ แล้วผลสุดท้ายเนี่ย คนดีๆก็เริ่มที่จะถอยห่าง แล้วสุดท้าย มันก็ มีผลน่ะ บริษัทก็อาจจะเจ๊งก็ได้ อันนี้ก็อยากจะชี้ให้เห็นนั่นแหละว่าการที่เราประมาทเนี่ย ไม่ได้อยู่ในร่องในรอย มันก็พาให้เราเนี่ย พบเจอความเสื่อม ความประมาทในผลของความดีที่เราเคยมีเคยได้ มันก็ พาเราไปออกจากทางแห่งความไม่ประมาท ไปเดินอยู่บนเส้นทาง แห่งความเสื่อมได้ เหมือนคนปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ย้อนมาก็เหมือนคนปฏิบัติธรรมที่ ฉันเคยได้สมาธิฉันเคยได้ฌาน ฉันเคยได้ความสุขแบบนั้นแบบนี้ แต่แน่นอนแหละ ไอ้ได้ตอนนั้นมันอาจจะมีคนที่เขาคอยช่วยเหลือ คอยประคับประคอง คอยกำจัดเหตุของความไม่ดีออกไป พยายามสร้างแต่เหตุของความดีความสงบความรู้ความเข้าใจตามความเป็นจริงให้ มันก็เหมือนกับ ทหารน่ะที่เข้าไปในกรมกองแล้วก็ได้รับการฝึก มีครูฝึกคอยช่วยมีครูฝึกคอยแนะนำ เรียนจบเขาก็ได้ยศใช่ไหม1 ดาว2 ดาวอะไรก็ว่ากันไปเป็นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอก มีดาวแล้วก็มีความมั่นใจใช่ไหม ให้ว่าฉันมีความสามารถ มีดาวอยู่บนบ่า แต่พอได้ไปทำงานจริงเนี่ย ไอ้ความรู้ที่เราเคยร่ำเรียนมาในโรงเรียน มันก็ช่วยอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าสถานการณ์จริง มันซับซ้อนกว่าเยอะแยะเลย แต่ถ้าคนไหนที่ปรับตัว มีความคิด เหมือนที่เขาว่าเนี่ยเป็นคนที่ ทำตัวเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วเนี่ยก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์ในงาน ดังนั้นมันก็บ่งชี้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ประมาท นำความรู้พื้นฐานที่เขาได้จากโรงเรียน ได้จาก กรมกองที่เขาได้รับการฝึกมาใช้มาปรับตัวมาพัฒนา มันก็จะไปได้ดี ก็เหมือนกับ ทหารน่ะ ทหารจบจากโรงเรียนในร้อยหมาดๆได้ออกไปสู้รบ ถ้าคนที่ เขา เรียกว่าไม่มี อัตตาตัวตนไม่ถือบั้งบนบ่าไม่ถือดาวบนบ่า เขาก็ต้องฟังผู้มีประสบการณ์ ใน10จ่าที่เขา มาอยู่ประจำการก่อนหน้านี้ มีประสบการณ์ในสนามรบจริงแบบนั้นแบบนี้ ก็จะ ไปได้ดี ในสถานการณ์ซุ่มเสี่ยงในการสู้รบ แต่ถ้าเป็นคนถือตัวว่าฉันมียศฉันมีตำแหน่งฉันมียศสูงกว่า ทุกคนต้องคิดเหมือนฉันทุกคนต้องตามฉัน ทีนี้แหละ พาทีมงานไปเสี่ยงพาทีมงาน ไปสู้บนความเสี่ยง ถ้าสู้กันจริงๆก็อาจจะมีล้มตายกัน ง่ายแหละ แต่สู้กับกิเลสมันก็ อาจจะไม่ถึงกับเหมือนโดนลูกกระสุนปืน โดนมีดฟัน แต่มันเทียบเคียงกันได้ กันที่เราเคยเข้ารับการฝึกอบรม กับครูบาอาจารย์ แล้วเราก็เคยได้รับความสงบแบบนั้นแบบนี้ พอกลับออกมา ในชีวิตจริงก็รู้สึกว่าเราเคยได้สิ่งดีแล้วเราได้เคยได้รับความสงบแล้ว เราเคยได้รับใบประกาศจากการฝึกอบรมที่ดีมาแล้ว ใบประกาศมันก็เหมือนบั้งนะบั้งบนบ่าเรานั่นแหละ มันก็ทำให้ ก็มีเป็นสองทางแยกนั่นแหละ ถ้าคนที่ไม่มัวเมาประมาทเขาก็ไม่ได้ถือ เอา certificate ใบ certificate หรือ ไม่ได้ถือเอา สิ่งที่เราเคยได้เรียนรู้ สิ่งที่เราเคยได้ในคอร์สปฏิบัติธรรม เอามาแบกเอาไว้ แล้วก็กร่างอยู่ในชีวิตประจำวัน ว่าฉันเป็นคนที่ ได้รับความดีได้รับความดีงามทางธรรมติดตัวไว้แล้ว พอมีความเห็นแบบนั้นเนี่ย ทางเลือกนี้ก็ มันง่ายที่จะทำให้เรามุ่งหน้าไปสู่ความเสื่อม เพราะว่าฉันมีดีแล้วฉัน เคยได้ของดีมาแล้วฉันมีดีกับตัวแล้ว ฉันก็จะทำอะไรก็ได้ ไอ้พฤติกรรมเก่าๆกิจวัตรเก่าๆฉันก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไร ก็ย้อนกลับไปใช้ชีวิตในแบบเก่าๆใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แบบคนที่ มีกิเลสครอบงำจิตใจ ท่วมทับจิตใจ แล้วก็ตาใจก็มันมืดมัวมองไม่เห็น ไม่เห็นถึงคุณค่า ของธรรมะ ให้ความสำคัญ กับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เพลิดเพลินไปในความสุขทางกาม มันก็เปรียบเหมือนไม้ ไม้ที่ มียาง แล้วก็แถมจุ่มน้ำด้วย ทำตัวเป็นไม้มียางแถมแช่ในน้ำ ปรารภความเพียรเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่คุ้มค่าไม่ควรค่ากับการที่เราจะได้ผลที่เรา ปรารภความเพียร แต่ถ้าเราเป็น บุคคลอีกประเภทหนึ่ง ที่เราได้รับการฝึกหัดอบรมจากครูบาอาจารย์ดีแล้ว เราก็ไม่มัวเมาประมาท เราก็มาพยายามที่จะนำทักษะที่เรามี นำทักษะที่เราได้มาจากการฝึกอบรมกับครูบาอาจารย์มาใช้ มาหมั่นใช้ในสถานการณ์จริงมาหมั่นใช้ บ่อยๆเนืองๆ พอใช้บ่อยๆใช้อยู่เรื่อยๆการที่เราจะเห็นโทษของกามมันก็มีมากขึ้นได้การที่เราจะเห็นถึงความไม่มีสาระแก่นสาร ในสิ่งต่างๆมันก็เกิดขึ้นได้ดี พอเราพิจารณาได้ดี อารมณ์ต่างๆมันก็ ไม่ท่วมทับจิตใจเรามากจนเกินไป เวลาที่เรามาทำความสงบ เราก็ ทำความสงบจิตใจได้ดี ใจเราก็ได้รับผลจากการประกอบความเพียรได้ดี ได้ง่าย ก็ย้อนกลับมาตรงที่ว่า เราก็ต้องเป็นคนมีวินัยในตัวเอง มีวินัยคือกรอบข้อบังคับให้กับตัวเอง แน่นอนแหละฆราวาสเนี่ยมีศีลห้าเป็นพื้น อย่างพระสงฆ์ก็มี227เป็นพื้น การที่เราอยู่ในกรอบในวินัย มันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่ในทางในร่องในรอยที่มันดีในที่มันถูก แต่อย่างน้อยๆศีลเราดีแล้วศีลเราบริบูรณ์แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ หมั่นที่จะ มีข้อวัดให้กับตัวเอง มันก็ อาจจะทำให้เรา มีความประมาทขึ้นได้ เพราะว่ากิจวัตรประจำวันของเรา ในหนึ่งวันเนี่ย ถ้าเราดีไซน์ไม่ดี แน่นอนมันก็ต้องเป็นไปเพื่อราคะโทสะโมหะ โลภะอยู่ แต่ถ้าเราดีไซน์ให้ช่วงชีวิตของเราเนี่ยมันมีช่วงชีวิตที่เราจะหลีกไกลจากโลภะโทสะโมหะ ให้ได้บ่อยๆให้ได้ดึงเนือง มันก็ทำให้ ชีวิตเราเนี่ย เป็นผู้ที่ชื่อว่าตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ตั้งอยู่บน การที่เราปรารภความเพียรอยู่ แล้วก็วัดของเราเนี่ยถ้าเราได้สำรวจดูตลอดตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเนี่ย ถ้าเราสำรวจข้อวัดของเราให้ดีเนี่ย แล้วเราจัดการให้ดีเนี่ย มันก็จะดีแล้วเราจะจัดการยังไงเราก็ classify มันก่อนแบ่งมันก่อน พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าอะไร อเสวนาจะพาลานังเนี่ย ปัณฑิตานันจะเสวนา นั่นคือไม่คบคนพาลใช่ไหม ให้คบบัณฑิต ทีนี้เราก็ต้องดูสิว่ากิจวัตรของเราเนี่ย ในหนึ่งวันเนี่ย อันไหนเนี่ยมันเป็นฝ่ายพาลบ้าง อันไหนมันเป็นฝ่ายของบัณฑิตบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม ที่จะไม่เสพคบ กับข้อวัดกับกิจกรรมที่มันเป็นไปเพื่อ ฝ่ายพาล ก็คือทำให้เรา จมลงไปอยู่กับโลภะโทสะโมหะราคะ แล้วก็วัดอะไรที่มันทำให้ ตัวเราเนี่ย เหมือนได้เสพคบอยู่กับบัณฑิต อย่างเช่นการที่เรา ในช่วงเวลาช่วงนี้ เราสามารถที่จะ กำหนดสติได้ดีขึ้นกำหนดสติได้บ่อยขึ้น เราก็พยายามเซตช่วงเวลานี้ให้เรา ให้ได้บ่อยๆ อย่างกินข้าวเรากินข้าวอย่างมีสติเรากินข้าวแล้วเราก็คอยดูกายของเราไปเห็นลมหายใจของเรา เห็นกายมันกินอยู่ และมีสติที่ไม่หลงไปในความคิด มันก็เป็นกิจวัตรเป็นข้อวัดดีๆที่เราสามารถเพิ่มเติมลงไปได้ เพราะฉะนั้นนอกจากที่จะ ไม่เสพคบกับคนที่มันเป็นคนพาลแล้วเนี่ย ไอ้กิจวัตรที่มันเป็นพาลเราก็ไม่เสพคบกับมัน หรือแม้แต่ความคิดความอ่านของเราที่มันเป็นไปเพื่อ เพลิดเพลินในทางกามเป็นฝ่ายพาลแบบนี้เราก็พยายามหลีกเลี่ยงบ่อยๆไม่เสพคบกับมัน บ่อยๆ ส่วนกิจวัตรอะไรที่มันทำให้ ใจของเราเนี่ยมีสติสัมมาสติที่มันเกิดขึ้นได้ดี ก็ทำให้มันบ่อยๆเสพคบมันบ่อยๆ ซึ่งถ้าเราทำได้แบบนี้เนี่ย มันต้องดีแน่นอน มันต้องมุ่งหน้าไปสู่ทางที่ดีแน่นอน แล้วก็มีจุดหมายปลายทางที่มันดีแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยมีสติ ที่จะรักษาใจของเรานี่แหละ คอยมีสติ เป็นสัมมาสติ ที่จะรักษาใจของเราอยู่บ่อยๆ พยายามรักษาใจไม่ให้อารมณ์ ที่ เป็นไปเพื่อ ความ ยึดมั่นถือมั่นเป็นไปเพื่อความเพลินในกามเหล่านี้เนี่ย ไม่ให้มันมาท่วมทับใจเรา ไม่ให้ใจเราเนี่ยมันโดนความไม่รู้ คือความสุขทางกามมันดีอย่างนี้ ไม่ให้ความไม่รู้มันมาหลอกเรา พยายามพิจารณาให้มันเห็น ถึงความเป็นจริงเพื่อที่จะ เอาไว้คานอำนาจของความไม่รู้ตามความเป็นจริง ให้ได้บ่อยๆ